เลยได้
เออมา
สวัสดีป่าลุงทักทายสบายดีเบิร์ดสู่ทุกคนช่องบ่าวดาวบ้านนาได้อจ้าป่าลุงนิดหน่อยก็สิย่างไปเลยได้อจ้าป่าลุงเห็นว่าจ้าป่าลุงเห็นว่าจ้า เห็นว่าจ้าป่าลุง
ย่างไปเลยโอ้ย
ซ้ำซ้ำซ้ำ
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวไปทางเลี้ยว
มีทางเลี้ยวมึงบ่ได้จับมึงก็ไปแล้ว บ่ไปทางนั้นมันแคบป่าลุงบ่เห็นบ่เห็นป่าลุงบ่เห็นนะป่าลุงบ่เห็น
ไป
ป่าลุงบ่เห็น
ย่างเร็วไป
เดี๋ยวไป
เออย่างไป
ให้ใจคอยแล้วจะเลยปลาข้าไปเลย
ไปไป
มามานะ
เออ
ไปมามาพี่แล้วมานี่นี่นี่มาเบิ่งกับกา
เพิ่นกำลังเฮียนย่าง บ่ต้องให้จับอันนี้ดอกไปกล่องแล้วก็ไปโลดแล้วก็โซนตอนนี้
ถ้าเราพาไปทางเห็ดไปทางเลยนะ ทางเลยเป็นอะไร
ไหนเรียกมาเรียกมา เออ ออกมานอกออกมานอกไป เพิ่นเฮียนย่างนี่เพิ่นพี่น้องเอ้ย เออในกล่องไปแล้ว ไปแล้ว ถูกบ่เร็วถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วถูกถูก
ถูเจ้าดู อ้าวกล้องอยู่ทางพี่ ทางพี่
เออถูกเออ ถูกอีกวันนึงไปสี่
นี่นี่
อะไป ไปไป
ไปเร็วไปเร็ว
เมื่อกี้เนี่ยย่านเพิ่นล้มแต่ว่าตัวนี้เพิ่นย่างข้ามกล่องเลย
ระวังขาส่งเพิ่นยัดเพิ่นล้มได้นะ เพิ่นจะเปลี่ยนใหม่เลย
โอ้ก็เรียกไปแล้วมันจะได้มันคือโค้งมา รู้จักว่ามันเลยนะ นะนะ
ก็ไปย่างได้นี่นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนะ
ทางนี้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 
เลี้ยวเลี้ยว
ไปเร็ว ปลาลูกมีไซไปหาปลาลูกเร็ว ง่ายได้แบบนี้
เออไป ไป
อ้าว
ไป
ทันมันหน่อยคือสีน้ำตะเอื้อยแท้
สดไปเลยสดไปเลย สดโลด น่าสั่งได้ปะก๋วยเตี๋ยว
โอ้ยท่าน
ออกมาออกมาถอยถอย ไปเลี้ยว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 ไป
จะกลมเออ
มันต้องให้ใส่ข้อบอกพี่น้องเลย มันต้องใส่ข้อใส่ยังออกย่างได้เลยเด้อเลย โอ้โห โอ้ย
มาสินะ
ซิ่งกันนะ ไปลูกไปไหนออกไปออกไป
ไปนะไปนะ
เด้ออ้าวอ้าวย่าง เดี๋ยวถูกอีกแล้ว ถูกอีกแล้ว
อ้าวคนยืนถูกเลยบ่
เออได้ยืนถูกแล้ว
เออขอยยังเห็นยืนถูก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 ดูถูกดู
มาบ่ถูกแล้วมาสินี่นะ
เลี้ยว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  โย่ ตามมาหล่นเลยนี่
มาตำเลย
เอามาเอามา ยืนถูกได้ไป ซิ่ง ซิ่งเลย
เอ้ย เห็นนั่นนี่ก็ได้ใช่นี่
เพิ่นยันกล่องไปบ่
มาใส่ ถูก
อุ้ย
ถูกอีกแล้ว ถูกอีกแล้ว ถูกอีกแล้ว
โอ้ย หัวซักตั้งนะ
เออ ขึ้นแล้วบัดนี้ ไปใส่ไหน
ไปใส่เฮ้ ไปใส่
เมื่อย่างแล้วบ่ ย่าง ย่าง ลงมาย่างเร็ว ลงมาย่างไว้ ลงมา
โอ้ย จุ๊บจุ๊บอีกว่าแม่
ลงมาย่าง เออ
เฮ้ย จุ๊บจ้าอีก
ถูกจนยืนเลยอะ
มามา มาเร็ว มาเร็ว
ไป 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 เออ
น้องกะซิ่งแม่ มาเลยน้อง
ว่าสิลงมันกะซิ่งได้ มันเป็นสิซ่าได้ ซิ่งเด้อ อ่ะ เราเอาข้อ
คันเฮือนกว้างกว่านี้เพิ่นสิสร้างสิไปนะพ่อเจ้าเนาะ
ไป อุ้ย บ่ทัน มันก็ไวอยู่เด้ มันก็ย่านรถเหมือนกัน มันก็ย่างไว ลูกไวก็ย่างไวนะ แต่มันดึงกล่องไว้
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
เฮ้ย เฮ้ย
อย่าไปไกลหลาย
ไปไกลมันสิเป็นหยังคุณ
คุณ คุณ คุณ
เออ เออ อ่ะ พักผ่อนก่อน เมื่อยแล้ว พักผ่อนก่อน ถูแล้ว ถูแล้ว ถูกัน ถู ถู ถูมาลุกแล้ว ถูมาลุกแล้ว ถูแล้ว
โอ้ย จุ๊บพี่
ถูแล้ว ถูแล้ว
ถูพิษ
ถูแล้ว ถูแล้ว ไปแล้ว
ปิดประตูดู ปิดประตูดู
เอาประตู ปิดประตูดู สิ่งได้เอ่ย <laughs> คือสิ่งแด้ เอา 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 โอ้ย เอา เอา ไปแล้ว เอา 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 ไปแล้ว
เรียกก่อน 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 เรียกเอาของบ้านกัน
บ่ มา ออกมานอกผีมา มาเร็ว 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 สัตว์ ชนรถ ชนรถ เอ้ย นอนน่ะ ชนรถ เอ้ย นอนน่ะ ชนรถ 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 นี่จ้า <laughs> สั่งได้เป็นก๋วยเตี๋ยว เออ ขึ้นแล้ว ต้องน้องลบเด้อ
นี่ สวัสดีป่าลุง สวัสดีป่าลุง เห็นดู
มันเห็ดเป็น บ่ยากดอก เห็ดทันได้เถื่อแล้ว ระวังน้อง ระวังน้อง
ตก ตก ตก
กอดน้องไว้
เข้าอยู่นะเจ๊
ไปน้อง ไปน้อง จับน้องเด้อ จับน้องเด้อ
โอ๊ย จะมาจับ
จับกระโตไว้ จับกระโตไว้ อย่าไปจับแขนน้อง น้องข่มเองดอก
ไม่ค่ะ เรียกก่อน เรียกก่อน
เดี๋ยวมาพี่ เดี๋ยวมาพี่
เดี๋ยวนี้เราตัดทาง
ชนรถ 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 เอาหน่อยตามทางอะ ชน หลีกอีกได้ หลีกอีกได้
ไป เองมาซะ ทำบ่ดี
มา
ตัวไป อ่ะ เปลี่ยนบ่ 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 เปลี่ยน
เออ เล่นมันกำลังเริ่มอยากหัดเดินเลย โอ้ย เหยียบคอเลยนั่น จับน้อง จับน้อง ไปนำกล่องพี่น้องเอ้ย บ่มีอันนั้น ย่างนำกล่องนั่นแหละ ซิ่งขนาด
นี่ไป
มา ปะน้อง ปะน้องโลด ปะน้องโลด เอาอีก เอาพี่ นำหลังซื่อๆ นำหลังซื่อๆ ย่านน้องพลาดซื่อๆ เออ ก็น้องก็ย่างได้แต่
โอ้ย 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 โอ้ย
เดี๋ยวมา เลี้ยวออกมา เอ้ย
จับหน้า ตามหลัง
ไปโลด ไปโลด เวียนเวียนเลย ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ไปแล้ว เอา ไป ไป
มันสีเหลี่ยมเลยนะ มันสีเหลี่ยมเลยนะ
หัดเดินพี่น้องเอ้ย หัดเดิน บรรยากาศอยู่นอกก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง ด้านนอก ใกล้สิเพ็งแล้วเด้อพี่น้อง ในเดือนบ่เห็นเลย บรรยากาศอยู่นอกก็ได้ เย็นๆ อากาศน้ำหมอกตกบัดนี้ นี่เด้เดือนพี่น้อง หัวหน้าคือซิ่งมาแล้ว
เร็วลูกเจ้า เร็ว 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 ปะดู ปะ ปะน้องซื่อๆ จะบอกไว้นั่นลูกเจ้าน่ะ
ย่างฮอบเฮือนแล้ว เออ ฮอบเฮือนแล้วนะ ไปเองก็ได้นะ
เลี้ยว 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 จึ้ง
เลี้ยว เลี้ยว เลี้ยว
ตามตู้ติ เลี้ยว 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 เลี้ยวไปหา เลี้ยวไปหาปลาลูกนี่
อย่าเลี้ยวมาเลี้ยว มา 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 มา
เก่งเลย
เลี้ยวเองก็เป็นแล้วเนี่ย
ไปสอนมาหาอย่างวะ
เกิดซะ สอนไปสอนมาปะดูครึ่ง
อย่า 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 ลูกสิป้ามือนะ
อย่าปะ อย่าปะ จับกล้อง จับกล้องไว้ ยกกล้องขึ้นไป
ไปเด้อ ไปเด้อ จับน้องนะ
นี่ จับน้อง จับน้อง
มันเป็นผักเลย
จับน้อง
ปะโลดมานี่ ปะให้เพิ่นสิไปได้ได
โอ้โห เก่งจังเลย ไปย่างแต่เฮิงเลยนี่
ย่างหอบทีบหอบเพื่อนแล้วนะเดี๋ยวนี้นะ บ่เจอว่าตัวเองย่างเป็นแล้วก็ซิ่งฮอดเฮือนแล้วเดี๋ยวนี้นะ
เก่งจังเลย
ไป
ดีใจ
ไป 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 ไป
มันอยากไปแต่เฮิงแล้วนี่
เออ ให้กูพาย่างซื่อ
เก่
เลี้ยวก่อนเลี้ยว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  เลี้ยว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 เองเป็นกับเป็น
เดินมาเดินมาเดินมา
ๆ ว้ายขึ้น เดินเดินหาแม่ไว้
เลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อน
เห็นกล้องกะถูเอาถูเอาเด้อบ่ได้อั่น
แม่แม่ผมเนี่ยนะเป็นเหนื่อย เหนื่อยแล้ว
เก่งดีใจหลายลูกดีใจมันย่างได้แล้วโอ้ ดีใจโอ้เก่ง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 
ถ้าซ้อนมาซ้อนไปแบบเป็นแหละ
ท่านซาเป็นคนสอน
เดินผู้เบิ่งนั่นบ่ได้
เออมาทำย่างได้แล้วลูก เออมาย่างได้แล้วเก่งลูกเก่ง
ถ้าจับของเรา
ไปดีเด้อ
ไป
ไปดีปลาลุงไว้ไปดีปลาลุงไว้ ขึ้นนี่เด้อบาทนี่ อ้าว <laughs> สิ่งเกิน <laughs> ยังว่ากันนะ
โอ้ยเดินได้
ไปเลย
ย่างย่างแนมหน้าแนมหน้าแนมแนมทางหน้าพุ่น
ก็ดีใจแล้วมาเห็นเป็น
หมอเป็นแต่ว่าหมอมาหาว สนนั่นเลยเอ้า
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเลย
เออไป
เลี้ยวไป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  ปุ่นปุ่นปุ่น น้ำลายนี่นี่
ไป อ่ะ <laughs> สนแล้วเดี๋ยว
ดูแบบคือว่าเก่งเลย
เอาไป
ไปเด้อไปเด้อ
มือหมอกับครึ่งได้เวลาแบบว่ากล้องไปไหวหมอก็ขยับขาไว้ได้มันจะล่มนะ ก็โอ้โห <laughs> เบิ่งเอาลงมาลง <laughs> เบิ่งเอาสนรถสนรถสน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 เลยสนเลยสนเลย
เลี้ยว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  เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เก่ง ย่างกูมือก็เป็นนะบัดนี้
นี่นะมาเห็นแล้วนี่มาจะเห็นเป็น อย่าไปหามาลูกแล้ว
มาพี่มาพี่มาพี่ไป มาพี่ไป
เลี้ยวไปทางไหน
เออ
นี่
พ่อพักผ่อนก่อนซะ เด้อป้าลุงเด้อ พ้อกันใหม่เบิดสุผู้สุคน ขอบคุณเบิดสุผู้สุคนที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอดเนาะ บรรยากาศอยู่เฮือนนี่แหละพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอยู่เฮือน อยู่ข้างนอก อันนี้ก็จะเป็นสมุนทหารเฮาเฝ้าเถียงนาเนาะ มีสี่โต เอาเด้ ต้นปีโป้อยู่พุ้น ปีโป้ ปีโป้ ปีโป้มานี่ นี่เป็นปีโป้ ปีโป้นี่โตเล็ก โตน้อยกว่าหมู่ อันนี้ดีโด้ นี่เป็นดีโด้พี่น้องเอ้ย เฝ้าเถียงนา อันดุกน่ะบ่ปานใดดอก ดุกน่ะเฒ่าแฮงเลย บ่อยากเห่าปานใดดอก มีแต่นอน ก็อาศัยแต่ปีโป้กับดีโด้ แล้วก็ปุ้ยนี่แหละ พอได้เห็นเฝ้าเถียง พอได้ยินเสียงเห่าเนาะ ดีโด้ก็ยังอยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้เฮ็ดหยังดอก เพราะว่ามีหลายคนก็เป็นห่วง ย่านขาย ย่านแลกอิหยังหั้นนะ ยังคือเก่า มานี่ดู ไวๆ ไวๆ มาหาแน่ เฝ้าเถียงเด้อ เฝ้าเฮือนเด้อ เห็นบ่ เออ เฝ้าเด้อ สามโตนี่พี่น้อง อุ่นใจนำ
นั่นแหละบัดนี้ เขาบ่เอื้อย เขาตัด
ไปหาเอื้อยเนยไป เอื้อยเนยอยู่ไส เอื้อยเนยเด้ ไปหาดูหา เว้าฮู้จักได้พี่น้อง เชื่อบ่ เว้าหยังนี่ฮู้ได้
เอาขวดนมให้
เอาขวดนมให้ เอานั่นเอานี่ให้ ได้เบิดได้พี่น้องเอ้ย เนี่ย ส่ำนี้ 11 เดือนปลายนะ ก็ยอมรับว่าพัฒนาการเร็วอยู่ได๋
บ่แม่นอวยเด้
บ่แม่นอวยเด้ เฮาสิถ่ายให้เบิ่งมื้อหน้าพี่น้อง ว่ากินนมเบิดแล้วบ่อิ่มนะ เอาขวดนมให้พ่อนี่ ถือคานมาโลดแหละ ใส่นั่นใส่นี่ได้ แบบว่าเพิ่นเคยจับหั้นนะ เคยจับ เคยเว้ากับเพิ่น เพิ่นจื่อได้ เฮาบอกต้นหมากฮุ่ง ต้นหมากกล้วยนี่ เฮาถามนี่ ซี้ใส่โลดได้นี่ คือเดือนนี่ เฮาบอกว่าเดือนอยู่ไสนี่ ซี้วับโลดได้ ไสเดือนเด้ เดือนเด้ เดือนอยู่ไส น่ะ เห็นบ่ ไสเดือนน่ะ ซี้ดู เดือนเด้ ไสเดือนเด้ มาเบิ่งเดือนดูหา ไสเดือนน่ะ พี้
ซี้ดู ไสเดือนอยู่ทางใด มาหาเห็นอยู่
ไสขี้เกียจอยู่ไส เกียมเด้ เกียมอยู่ไส หาได้บ่นี่ หาเกียมได้บ่นี่
ผู้เว้าแม่นบ่ เห็นบ่ ไสมาหาเห็นอยู่ไส ซี้ดู
เอ้ <laughs> ก็คือที่เห็นนี่น้อง เวลาเฮาถ่ายคลิป เฮาบ่ได้บอกให้สบายดี เพิ่นสบายดีดุแฮงคลิปนี้นะ ขนาดว่าอยู่ในกล่องพาย่างไปนี่ก็ยังสบายดี ปะมือสบายดีเสย
มาหาฮู้เรื่องบ่ เอาหาเก่งบ่ลูกวะ เก่งบ่ หาไอ้เล่บ่
นั่นแหละพี่น้อง พ้อกันใหม่เด้อ สบายดี
พี่น้อง
บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย บ๊ายบายป้าลุงแน่ บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บแน่ จุ๊บจุ๊บแน่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย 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 นั่นเด้ บ๊ายบาย เท่านั้นละ